สวัสดีค่ะ ทุกคน <laughs> พี่น้องใต้จะเอามอเตอร์ไซค์ไปไหนคะเนี่ย ภารกิจของเราเริ่มต้นแล้วนะคะ เอาสาวหายไปอีกคนหนึ่ง เอาแล้วยังเหลืออีกคนหนึ่งนะคะ เอาไปไหนหมดแล้วเนี่ย อยู่ไหนหมดนี่ เอาพี่น้องใต้จะเอามอเตอร์ไซค์ไปส่งเขา ดูข้าวของของเราพะรุงพะรังมาก มาชื่นกูนางขาวขึ้นเลยเมื่อกี้นางคำนองขึ้นแล้ว
ไม่หนูไม่ขึ้นแล้ว
หนูไม่ขึ้นเลย
เอาหลบขึ้นโอ้ย
ก็ภารกิจของเราเริ่มต้นแล้วนะคะกำลังจะไป น้องผู้จักตั้งวะ ไป
นักอีเด้
นักอีเด้ คนละไม่กี่อันเองนะคะแปงก็หิ้วซ้ายหิ้วขวาดู หิ้วซ้ายหิ้วขวานะคะ ตอนนี้เราก็จะพากันไปเที่ยวชมสถานที่ที่เขาไปนะคะที่เรายังไม่เคยไปเนาะอาจจะเป็นแถวเมืองยางนะคะ กะกุเตีย มีทั้งลำโพงมีทั้งทุกสิ่งทุกอย่างเลย <laughs> หนักเหรอ หรือว่า <laughs> ไม่บอกว่าไม่มีอะไร บอกว่าไม่มีอะไร ทำไมมันหนักจังใช่ไหมคะ โอ้ ไม่อยากจะลาด <laughs> โอเคเดี๋ยวเราไปตั้งจุดของเรากันนะคะทุกคน มาหลังจากที่เมื่อตอนเช้าเรา
แล้วเราก
สั่งเลยคืออันนี้ก็คืออ็ยู่หลังกระบะนะคะเพราะว่าในรถของเรานี่คือเต็มอัดไปแน่นด้วย พี่ๆน้องๆนะคะก็คือตอนนี้เราเจอฝนนะคะหลังจากที่เราออกมาเนี่ยก็ไม่ได้ถ่ายนะคะ คือแบบมาถามว่าไปเอาของกินคือเที่ยงแล้วแหละหิว คือที่นี่เราอยู่ที่เวียงเมืองขะนะคะก็จะเป็นร้านที่นี่เนี่ยส่วนมากเขาก็จะใช้เงินจีนนะเงินจีน แต่เรามีเงินพม่าก็ใช้ได้ เอามาอีก ตั้งเลยล่ะ
ยิ้มใจ
ตั้งไหนเนาะ ขโมยไหนเนี่ยขโมย เดี๋ยวซื้อข้าวนมก่อน มาซื้อข้าวนม เอา รอโอ้เดี๋ยวมาตั้งนี้ก็ไหลเลยนั่งนมมาเลยมาเลือกของ กัน
เคยแล้ว
ฝนหยุดแล้ว ฝนหยุด
กันไหนพี่กัน
มา อะไรกัน
ไปเข้าเลยไปเข้าเนี่ย
นั่น
เรื่องอะไร
นี่อันเป็นมาเป็นเนื้อมุ้งแขนเลือดนะนะ เนื้อแป้งนะนะ
เออเออ
ก็กันเลยพะโยอยู่
ลุงต้องฟังคุณแม่แล้วเนี่ยให้แต่นี้ ไม่ยากล่ะ มันจะยุ่งหวยยังหรอวะ
นี่ไหน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไม่ใช่
ใส่ท้องไว้เลย
ไปโยน
เออ ไหน เอานี่ไม่ใช่อันนี้เป็นมาล่า อันนี้เป็นผมอันที่มันเป็นเนื้อนั่นน่ะ
อืม
อันนี้เหมือนกันเนาะ
นึกว่าเออนั่นน่ะ
กระทงก็เร็วเนาะ
เออ
ดูหน่อยก่อน อันนี้เป็นไส้กรอกอะ
เอาเลยที่เอาก็
น้ำขาวเอาอะไร โน่โน่เนาะหลักคันตะวันนี่
เออ
110 ปีหนึ่งอันนี้เอาเนาะ
เอาค่ะ
เออเอ็นดูเปิลเป็นลูกคนโนก็ย่ำอันนี้ก็ย่ำ
ที่ ได้มี
ย่ำเสียคนก็ย่ำหมดคนก็ย่ำหมด
แสน แสนเหลือ
ทีนี้มีทางนี้
120,000
มีทาง
เออใช่120,000คือ120,000
ขาดกำเนาะ
เอาวะนี่
เอาเลย เอาสองเอาสาม
เอาลูก
เออสอง
สองอันนี้เอากับสองอันกันเลย พอแล้วนะ ลูกหลายเอากันนี่ ไม่มาประมาณนั้นนะ
哦，我到底到底
เยอะมาก
ဘာမှမတော်ရသေးဘူးခဏ လေး
มันหยุดแล้ว เช็คบิล จะเป็นเงิน
เหมือนว่าแค่ไม่อะไรแล้วเนี่ย
จีนเท่าไหร่นะคะ
เอาเราปัดหนาวเลยไหม
3เหงนั่น1เหง2เหงนั่นเหง3เหง2เหง3น้ำ3เหงแอบเนื้อไก่เหง5น้ำส้ม5เหงใน2ทูบ12,000อันนั้นใน6เหง ใน3เหง2ใน2เหง
<laughs> ดูแต่ละคน
ตื้อใน 54,000
เอาค่ะ
เราหมุนชื่อเด็กหัว
โอเค
อันนี้เจ๋งจังเทียบยัง
ประมาณ 1,500 เนาะ ประมาณ 1,500 นะ
ประมาณจุดไหน
โอ้เยอะนะ
1,500 บาทได้เยอะมาก เจ๊จ๋า
อ๋อดีมา
<laughs>
เหลืออีก70,000
เอล่ะ
เอาลูก 70,000 เลยเหรอ โอ้เยอะเลย
เราจะมีจะเทเมล
แล้วอีก70,000
อดีหายไปแค่
รถขึ้นกระบะอุ้ยทำไมนางไม่ลงจ๊ะ
นางกัดมากหนาวหนาว
กัดมากหนาวมากนะคะก็ โอเคเดี๋ยวเราจะไปนั่งข้างหน้านะคะนั่งท้ายกระบะสนุกไหมสนุกไหม สนุกมากนะคะ จุดหมายปลายทางของเราตอนนี้คือฟ้าสว่างละ ฝนหลังฟ้าย่อมสดใสเสมอนะคะเดี๋ยวเราจะไปที่น้ำ ที่สถานที่เขาแบบอันเนี้ยค่ะก็แบบเป็นสถานที่ท่องเที่ยวอย่างเงี้ยนะคะก็ฝากเป็นกำลังใจเราด้วยนะคะ คือเราไม่รู้ขึ้นรถขึ้นรถเลยจ้า
เฮ้ย ร้านนั้นเนี่ย
เอาอะไรเหรอ
น้ำแข็งเนี่ยร้านไหน
อ๋อ น้ำแข็งใช่ไหม นั่นไง นั่นไง อันนี้จะเป็นจุดที่ร้านค้าเมืองขากนะคะ นี่บรรยากาศ นี่ด่านก็จะอยู่ข้างหน้านู่นเลย โอ้โห นี่ไม้ คนหยุดแล้วจ้า จะไปซื้อน้ำแข็งใช่ไหม
ไม่ซื้อแล้ว เดี๋ยวไปซื้อที่นู่น
อ๋อ เหรอ โอเค โอเค ขึ้นรถเลยใช่ไหม ไปแล้วนะคะ อุ้ย น่าสงสารโอโล อะไรกันกันเนี่ย
เอานั่งเลยพี่
ไปอีกหนึ่ง ไปอีกหนึ่ง เอาลง ไปหน่อย นี่เนี่ย เป็นระยะไปเนี่ย สวยๆ น้ำ โอ้โห น้ำแห้งนะทุกคนนะ โอ้โห โอ้ น้ำมาจากไหนเนี่ย โอ้ ตั้งหลังค่ะดิ น้ำป่าไหล ไปน้ำ โอ้ น้ำมาจากไหนลูก โอ้โห น้ำขึ้นมาตั้งนี่เนาะ เอาโลขึ้นนี่มันจังอยู่อะเนี่ย ทางที่เรามานะคะนี่ โอ้ เหมือนเราจะไปเมืองยางเลย ขึ้นสูง ขึ้นสูง โอ้ คนนั่งเรือดิ โอ้ โอ้ อันไหลมาตี้ <laughs> น้ำอันไหลมาตี้นั่นเนี่ยน้อง โอ้โลโล คนตั้ง น้ำให้ขุ่นเลยเนาะ โลโลโล เตย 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 โอ้โล อันนี้นำมาจากในป่าอีกอะเนาะ โอ้โล ตี้ไร อันไหนตี้นี่ก็มอเนาะ โอ้โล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  ติดจ้า ติดลม โอ้โล กะไรวะเนี่ย รถคอง อ้า คอ อะไรกันนี่ นั่งให้ตื่นกันนะลูก ตัวโอโลโล รถเตี้ยนั่นน่ะ อ๋อ โล สุดยอดมากนะคะ ฝนตกเมืองไกลอินไงเนาะ หรือว่าตกมาหลายวันนะกะ
ลงกับตัวพี่
ลงอ่ะ ลงอ่ะ ไปถ่ายแล้วก็ไปพากย์ด้วยนะ
เป็นไง
อารมณ์ใส่แค่ว่า
ถ้าไม่ได้สุขา
โอ้ ซึ่งขึ้นมากล้องถ่ายกับอะเนาะ วาสนาในป้าเนอะ ฮัลโหล ใกล้ถึงจังเก่าวะเนี่ย โอ้ ระวังขี้คนมาหาเขา เอาเป็นผู้หญิงด้วยนะที่จะต้องขับเนี่ย อย่าให้นั่นแหละช่วยอามาเนาะ <laughs> ไปแล้วจ้า โอ้ เนี่ยรถสูงอะ ได้เปรียบอย่างเงี้ยแหละค่ะ ถึงสถานที่ของเราแล้วนะคะ แต่ว่ามีเพลงนะคะ ก็อาจจะมีเป็นบางช่วงที่น้องแป้งจะถ่ายลงเชียงตุงกับซีรีส์นะคะ ก็ฝากเป็นกำลังใจด้วยนะคะ อาจจะมีเป็นบางช่วงที่ถ่ายได้ไม่ถ่ายได้ก็จะถ่ายให้ชมนะคะ อ้าว เรียบร้อย กลับบ้าน ถึงเวลากลับบ้านแล้ว เอา บ๊ายบาย ค่ะ ไม่สูงค่ะ อันนี้สาวเชียงนี่ สาวไหนนี่ สาวน้ำมก อ๋อ สาวน้ำมก อ๋อ